สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบาชาครับพี่น้อง
แล้วก็อยากจะอยู่แต่ว่าแล้วก็อย่าลังเราบ่เหลือเขาสิว่าใส่เล่าแล้ว
เก็บของเรียบร้อยแล้ว
ใจผู้ใต้กวาง
แม่ต้องเข้าใจดิเราสิว่าจะสี
ว่าล่ะ ทั้งบิวแม่มันเลือกหยังไงมันเงินกับผู้ใต้เตรียมแต่ผู้ใต้กันเถอะ
ของใหม่เพิ่น ของใหม่ของใหม่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วลูก
เขาตัวต้มขายให้คอย งามงามแล้วเราเห็ดเนาะ อันบ้านของจะชื่อม่วงเห็ดไปค่ะ ฮะไอ้แคบ บ้านสีม่วงเห็ดไป ไปไม่เห็ดเอาไปให้เราเห็ด ให้เราเห็ดให้เลยทุกอย่าง เอา แต่สบาย งามอีหลีอะไรเนี่ย เบิ่งก่อน เบิ่งเนี่ย นอนหลับก่อนเนาะ ขอตัวแล้วนะครับ
มา บายลูกพักผ่อนพักผ่อน
รีบไปพักผ่อนก่อนนะ
เจอกันเย็นนี้ ที่มินบุรี
ขอบคุณ
ไปแล้วครับพี่น้อง มันนี้ไปเร็วครับ หลังจากเก็บของแล้ว หลังจากเก็บของเสร็จเดินทางต่อไปพักที่ลาดพร้าว
เดินทาง
ไปพักที่ลาดพร้าว
เจอกันตอนแรกเลย
จ้า
ตอนแรกวันที่เท่าไหร่เนี่ย
ตอนแรงวันที่ 8หรือเปล่าลูก
โอ้ย วันที่9 ใส่ชุดใหม่
นั่น ที่เก่าชุดชัดไหมวันที่10เดือนลูก
วันที่10ก็ชุดใหม่อีก2
ฉลองวันเกิดด้วย มาเด้อผู้ใดสิมาฉลองวันเกิด
วันที่ 10มีงานนะเราต้องช่วยกันเพราะว่าเราจะมีภารกิจ ไปไหว้ผู้ใหญ่ งานวันเกิดไปไหว้ผู้ใหญ่ที่งานหาพ่อแล้วครับไทยนี่คือ
อ๋อ ไหว้ก็นัดพ่อเดี๋ยวพ่อมาถ่ายคลิปให้
กูอันนี้ไม่ได้ว่าโอ้ยต้องน้องมันนาต้องไทยผู้เดียวบ่ได้ว่า
นะแม่
ครับคุณแม่
ขอบคุณคนถ่ายคลิปด้วย น่ารัก แต่เฮียเราไม่ต้องมาขายไก่หลายมันแดด
คุณโซ่
โอ้แม่ยืมซะละแม่ยืมหน่อยนึง
โอ๊ย
คุณโซ่
ไอ้มึง
แม่ยืมไพ่เล่นเล่นได้ดอกเมื่อหลังแม่เสียมาขึ้นตะกองเด้อ
อ๋อ เดี๋ยวไว้ใจค่าน้ำเรียกน้ำ
โอเค ขอบคุณมาก
คุณโซ่ติด
พักผ่อน
คุณโซ่ติดครับผม
โอเคครับเช่นกันครับ เวลาสำคัญสุดคือเวลานอนคือเรา ไอพี่อาจูเดี๋ยวพี่อาจูชุดใหม่เยอะเนาะ นับเงินก่อนเอาไปจ่ายค่าน้ำก่อน
ไปแล้วไปลูกบายบาย
วันที่10
อืม ไปแล้วครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแอมมี่ไปกับใคร
ไปกับพี่ปั๊มมี่
อ๋อ อาจู
เอาเนาะใส่เนาะปั๊มมี่
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปซองเบิ่งอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปซองเบิ่งอุ๋งอิ๋งก่อนครับ มาละเดินทางแล้วครับพี่น้องครับ ดูเลยพ่อ พอหักแม่หักเพิ่นก็ยังยืนรออยู่ล่ะครับ สำหรับ ซุปเปอร์สตาร์อุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับยังรอกันอยู่ กำลังน่าจะไปเปลี่ยนชุดอยู่ บรรยากาศอบอุ่นครับสำหรับเต็นท์อุ๋งอิ๋งครับ ทางแม่ฮักสาวน้อยมารอส่งลูกสาว หลายผู้หลายคนครับ มากหน้าหลายตาครับ แม่นเบิดเลยครับ รอส่งลูกสาว
ไปหอดก่อนไปหอดเป็นสวนลำแหงลำแหงกันว่าเดี๋ยวว่า
นี่ก็รอเหมือนกัน เอาพี่น้องครับคลิปนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ หลังจากส่งน้องมานะเรียบร้อยแล้วครับ พามาเบิ่งบรรยากาศครับหน้าเต็นท์อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ FC พ่อแม่แม่กำลังรับชมครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม